อยากลงทุนทองคำออนไลน์ง่ายๆครับ SCB จับมือฮั่วเซ่งเฮงสามารถทำให้คุณสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นกับการลงทุนจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับคนที่สนใจในการลงทุนเกี่ยวกับทองคำโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ครับที่อยากเปิดประสบการณ์การลงทุนในตลาดโลกล่าสุดนี้นะครับธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า SCB ครับได้จับมือกับฮั่วเซ่งเฮงผู้นำด้านการลงทุนทองคำเปิดให้บริการเทรดทองคำออนไลน์ชำระหรือรับเงินผ่านบัญชี eFCD ของ SCB บนแอป USD ของ GoldTrade แล้วครับในตอนนี้คำถามก็คือว่าทำไมต้องเทรดทองคำกับ SCB และฮั่วเซ่งเฮงครับก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าธุรกรรมนี้สามารถทำได้ง่ายเริ่มต้นเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง ทรอยออนไม่ต้องมีเงินก้อนใหญ่ก็ลงทุนได้ครับนอกจากนี้ยังเทรดทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐลดความเสี่ยงจากค่าผันผวนของค่าเงินบาทพร้อมกันนี้ยังเชื่อมต่อกับ eFCD บนแอป SCBEASY จึงทำให้รวดเร็วสะดวกสบายนะครับทำธุรกรรมได้ทุกที่ทุกเวลาและยังสามารถอ้างอิงราคาทองคำแบบ Live Gold Spot แบบเรียลไทม์ทำให้ไม่พลาดทุกโอกาสในการทำกำไรนั่นเองทางด้านของนายธนรัตน์ พัสวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทฮั่วเซ่งเฮงก็บอกว่าในปัจจุบันนี้นะครับนักลงทุนให้ความสนใจในการลงทุนทองคำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา Gold Spot ปรับตัวขึ้นแล้วถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเนื่องจากภาพรวมการลงทุนมีความผันผวนสูงจึงคาดว่าในปีนี้ Gold Spot จะอยู่ที่ สามพัน ดอลลาร์สหรัฐครับส่วนคำถามที่ถามว่าทำไมต้องมีบัญชี eFCD ก็ต้องบอกว่าบัญชีเงินฝากตราต่างประเทศอิเล็กทรอนิกส์ประเภทออมทรัพย์นะครับบนแอป SCBEASY สามารถช่วยให้คุณออมเงินได้โดยสกุลเงินตราต่างประเทศและต่อยอดการลงทุนในตลาดต่างประเทศและตลาดทองคำได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับนอกจากนี้ยังช่วยบริหารความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนได้อีกด้วยสำหรับขั้นตอนการเริ่มเทรดทองคำก็ง่ายนิดเดียวนะครับคือเริ่มเปิดบัญชี eFCD บนแอป SCBEASY จากนั้นทำตามขั้นตอนง่ายๆบนแอปหลังจากนั้นนะครับก็เชื่อมต่อบัญชี eFCD บนแอป USDGoldTrade ทำตามขั้นตอนของธนาคารแล้วก็เริ่มเทรดทองคำได้เลยครับหากสนใจรายละเอียดนะครับสามารถติดตามช่องทางการให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง SCB Call Center ศูนย์ สอง เจ็ด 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 หรือว่าสาขาธนาคารไทยพาณิชย์ทั่วประเทศและทางเว็บไซต์ของ SCB ครับ